บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูดูหน้าจอไปพร้อมกัน
รอแป๊บหนึ่งอ่า เนี่ยดีนะโยมก้อยมาไม่งั้นหลวงพี่ยังทำยังไม่เป็นนะโอ้โหขั้นตอนเยอะเลยนะ
<laughs> อันนี้อันนี้พี่ก้อยยังอยู่
กลับเวลาแล้ว
อ๋อ
<laughs> โยมก้อยก็เพราะจากโยมจากที่บ้านมาเออมิวเออมิวเออหลวงพี่ไปเสียงละเพราะจากที่บ้านมาต้องขับรถประมาณสี่ชั่วโมงได้โยมก้อยก็แขนหักนะก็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 เลยจ้างจ้างตำรวจมามามาช่วยขับรถให้
อย่าง อ๋อใช่ อย่างอันเนี้ยครับเสร็จเสร็จเสร็จแล้วใช่ไหมครับหลวงพี่ก็พับพับพับ
อ่า เออก็ก็พับคือ
พับ YouTube ลงไปเลย
เออคือกดสี่เหลี่ยมนะ นะ
พับ YouTube กดตรงกลางครับสีสีส้มๆอ่ะ
ตรงกลางโอเคตีละโอเคเจอละเออตรงกลางเจอละ
ไม่งั้นมันจะวนไปเรื่อยๆอ่าทีเนี้ย
เออ
ทีเนี้ยถ้า ลูกศิษย์ลูกหา ที่เขากด Subscribe YouTube ของหลวงพี่อ่ะ
อ่า
เขาเขาก็จะ ได้รับ
อ๋อ
การแจ้งเตือนใน YouTube ว่า
โอเค อ๋อพี่มาแล้ว
หลวงพี่กำลังไลฟ์ตอนใหม่นะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจละ
เขาก็จะเข้ามาดูได้
อ่าฮะ
ครับ
อ่า
แล้วก็
เข้าใจละ
ตอนเนี้ยถ้า หลวงพี่ดูในซูมอะครับมันจะมี
อ่า
มันจะมีขึ้นไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
มันจะมีให้ copy streaming link
ตรงตรงไหนนะ
ผมไม่แน่ใจพี่เห็นปะ พอดีผมเปิดในมือถือไงเออเปิดในในใน
อ๋อเหรอ
iPad มันก็จะมี
อ๋อ
มันจะมีให้ copy link ของ YouTube
เออใช่ใช่
เพื่อที่จะเอาไปแจกให้กับคนอื่น
เออใช่จะกดไงไม่รู้ กดไงไม่รู้
หรือจริงจริงๆอะครับอันเนี้ยหลวงพี่ก็บรรยายไปได้เรื่อยๆเลยครับแล้ว เดี๋ยวพอจบ จบการบรรยายเนี่ย
หลวงพี่ก็ต้องกดปิด YouTube
จะพอจบการบรรยายหลวงพี่ก็เข้าไปที่ YouTube แล้วก็ไปเอาลิงก์
ไปลิงก์มาไปแชร์นะแล้วเข้าเข้าไปยังไงเข้าไปที่ YouTube เข้าไปยังไงนะ
ไปแชร์ ครับ อันนี้อันนี้หลวงพี่ลองกด stop
stop ก่อนเนาะ
อ่า
stop ก่อนเนาะ
stop live ก่อนก็ได้
stop ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะจะกด stop ได้กดกดกดเอ่อกดกดที่ไหนนะ
กด stop live ก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวก็กดเอ่อกด
คือเรา
stop ร้านนี่กดเอ่อกดกดที่ไหนนะลืมแล้วโยมก้อยสอนนะลืมนะ
stop live ก็ น่าจะไป
ไม่ใช่ stop share นะไม่คนละอย่างนะเอาไลฟ์ก็เจอแล้วเจอตรงไลฟ์ไม่ตรงที่มันแดงๆแล้วกด stop มันใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ครับ
ใช่ไหมโยม
stop live ก่อนแล้วก็
คือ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 กดเอ่อกดเอ่อเอ่อกดไปที่สีแดงหรือว่ากดข้างๆสีแดง
เออผมผมผมไม่เห็นอันเนี้ยครับเพราะว่าผมเป็นมุมเป็นเป็นมุมของคนดูมันจะไม่เห็น
อะไร เออ เดี๋ยว
บาร์บน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวป่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูพี่ส่งพี่ถ่ายรูป
อ่ะ ผมว่า
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปส่งดูแป๊บนึงเดี๋ยวโยมจะ
อ่าอ่าเดี๋ยวลองพี่ลองส่งถ่ายรูปส่งเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะดูว่ามันจะขึ้นเป็นอะไร
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อมันจะมี มีปุ่ม stop share กับกำลังไลฟ์ เอ่อผมว่าหลวงพี่ต้องกดไปที่ more เหมือนเดิมหรือเปล่า
เออกดที่มา
more แล้วก็มันกดไปที่ more แล้วมันมีให้ stop share
stop
stop live ไหมฮะ
ใช่ใช่มี stop stop live stream ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับต้องกดอันนั้นครับ
ใช่ เออ stop live stream ตรงนี้นะ